ทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์สุขสุคนบาว่าชีวิตในระ่างประเทศกะยินดีต้อนรับข้ะสูช่องบไรพระลุยคือเก้าพี่น้องพบเจอกันเมื่อนี้กะอยู่ทั้งบ้านพ่อตู้เจ็ดปีเนาะพี่น้องเลยพอตู้เจ็ดปีหรือว่าพรอตู้แขวบองนั่นแหละเนาะพี่น้องเลยข้ามาหาทั้งพอตู่พันกนพี่น้องเลยตั้งแต่ เข่ามารอบนั่นท้งมาไล่ก,กับมไล่เข่ามาเลยพี่น้องเห็นแต่ทิพย์ทางบาเสียงเพ่อนคือว่าเห็นในคนมั่งเฮือนมัน่งซานเพ่อนเนาะพี่น้องไงเปลี่ยนจังไหนเด้เนาะเป็น,น,นคือว่าได้ถึมกมกั่งเฮือนมั่งซานพี่น้องไงเดี๋ยวเข้าไปหาทางประตูคนก้อนพี่น้องไงไปไปพี่น้องไงชอ โอ oh, um, oh, so uh, ้ได้เ <trendy> ฮ oh, okay, ือนหลังไม่แล oh ้วเนาะแับนี้เนาะดูสบายดีเด้อตู้ด้ออ่ากินข้าวบ่โดยกินข้าวกันยังน่ะยิงแกงหัวง่านี่ไห่แกงป้นี่นะแกงแล้วเนี่ยอ๋ออย่าคือต้มมาแทะแกงหนุไมไหมกเดียว่าต้มเมาไม่ใช่เวลานางขับเบือป่อขับเบือก็ไม่ใช่เวลาใช่เออเป็นอดไคือว่า มาตอนนั้นคือว่ามีเฮือนอยู่อยู่มาแบบนี้คือว่าได้ใหม่นะเฮ็ดใหม่เนี่ยเฮ็ oh, ดใหม่บ่รนี่นะเออโอได้ใหม่ละแบบนี้เนาะเป็น,นได้คือว่าได้ถือบางเฮือนบางในเขาลูกเขาเล็กมาถือฉบับแต่ติดนี่โดย ลูกน้อยเล่นเฮาก็หูจักเฮาไปลูกน้อยเล่นลูกน้อยเล่นเท่าไรซับเลยเกี่ยวยังกับเพื่อนแบบนี้เล่นชัดชื่อเล่นเล่นแล้วเฮ็ดเท่าไรซับเพิ่นแตกบ่บ่อแตกก็แตกแต่เก่าอือเรื่องโมไปแปลงเงานงานคือเก่าเพิ่นให้ไปแปลงให้บ่อด้ยบ่บ่มีเงินบ่มี จะบมมีเงินไปแปลงให้เพื่อนแล้วก็ได้ขายเฮือนเออเอาขายยานี่ไปเจ้าเจ้าเอายานีโอ้เจ้าขายยาให้เพื่อนเออก็เอายางฮิตเพื่อนแบใช้ฉับเอาแปลงเองโดยเออเ้าไปเจ้าเอาเ้าฮิตใหม่โดยเออเนาะผ้าผ้าอะไรอไรผกระสือนะอยู่บ้านอยู่ในบ้านนี่บ่โดยอา่ เฮ็ดได้เฮ็ดได้จิกมือนะเลยเฮือนนังนี่หน่อยห้ามือปลายมือมาเมื่อวานนี่กับบพพ์เนาะไปตัดไม้เมื่อวานนี่บ่เฮาไปหาไม้นี่บ่มีชับไปอ,อยู่แบบนี้แล้วต้นต้นยางโบงโบน,นี่นะโดยเพิ่นตากถากเอาเปลือกเลยเนาะเออเปลือกนี่โมคายเขาเอาแต่ไม้นี่อา่าอยู่ทั้งนี้เพิ่นยังชื่ออยู่เนาะย,ยางเปลือกยางโบงนี่ก็ ลูกเลยลูกคนได้ที่เด่นโทรศัพท์นะไปทำงานแล้วไปทำงานแล้วเออไปกับแม่พ่อชัยอ๋อ,นอ,นอเนยเนยอือจะไปใช้บัตรยูบาร์ได้นีกินข้าวกับแกงน้ำไมหมดิเออขรรวาจะต้มเอาเออย่าลอยเตะนี่ริดนี่ริเที่ยวอยู่บานนี่มามือมือไป ยังมีอยู่บ่เข่าฮะหมดแล้วเบ็ดแล้วเบิ็งฮะ <c oughs> ใช้เบิ็ดฮะยังอยู่นี่ออยังเดือดติปนี่ฮะติปนี่บัดบ่ติปนี่นะนนนะกินตอนเที่ยงนี่ก็บเบ็ดนะแล้วนี่เนาะสิใช้เชื่อไปใช้แบบนี้อะไรไปใช้อยู่เพือนเลดเดชเชียวยังสิไปตัดยังมาเห็ดขังอ้อมเพื่อนมัเนี่ บ่มีจากชชายไปตัดครับบ่มีบอกบ่มีกันเขาใดพยายามมีหรือใช้พยายามีจาเอามาใช้ใช้อะพยายามไงไปชงไปไปเลยไปชื่อไงชื่อ,อ,อลืมแล้ว <laughs> ลืมนะล,<ด>ลืมไม่แท คนชื่อว่าหายวานนี่บ่โดยโดยแพนอะไรแพนหนึ่งจักจักพันนี่นะแพนเจ้าเคยชื่ออยู่บ่เจ้าบ่เคยชื่อนะเม็ดทายแล้วเม็าชิมหามีเม็ดหาชิมหาเม็ดหาชิมหามีผู้เม็ดหาชิบหาพันผู้เม็ดหนึ่งอะอเม็ดอ่ิบพันจะมี คือโย่กันเมตรสิบพันกันเมตรหาสิบหายก็พูดร้องฉันนั่นนะช่วงยาวแบบนี้ได้อันนี้มันจังเมตรนี่มันสามสามซี่เมตรซี่เมตรนี่ก็โยกตกโย่ตกอยู่ชองแสนตายเพื่อนนี่เนาะเออได้บวฮหอดแต่ว่าเพราะว่าเคยชื่อนี่แพทยหนึ่งประมาณเจ็ดแปดประมาณเจ็ดแปดสิบพันนั่นแต่ว่าบวชหัวทั้งนี้ สิราคาเท่าไรเนาะแต่ว่าอยู่ทางบ้านนะทำนี่สิประมาณเจ็ดแปดสิบหรือว่าแสนนี่แหละอ่าห้าสิบกมีห้าสิบกมีเนาะโดยอ่าใส่เกลือเป็นนัวอยู่บ่ตัวอันเจ้าแกงนี่นะโ<ด>อ้ยฮะได้เออเอเกลืออย่างหนักเดียวนี่อือใช่ใช่แต่เกลือกับแป้งนัวชชเชื้อเป่งน้อเชื้ออ่อาหมักพริกก็ไม่ได้ใช้ใช่ยูก<อ>พริกเนาะ เสียบเชยเอาเวลาใช้แล้วกินแล้วเมื่อนี้เราได้ไปเบี้ยกบ่างใช่ไหมนี่โดยเพื่อแล้วเขาเห็ดเฮือนนี่เขาพักผ่อนเห็ดเฮือนนะพักพักผ่อนเห็ดเฮือนก่อนเนาะยังเไาหาไม้ทางนี่และตอนนี้จะนอนอยู่อยู่หลังไหนฮะนอนอยู่หลังนี้บอเออ เพื่อนนี่ก็เจ้าเห็ดเองว่เฮือนหนังนี่กเห็ดเองใครอยู่ประตูนยังเฮ็ดเป็นอยู่พี่นไมเราไม่เน่นบ่ได้เห็ดูไผอยาเห็ดคนเเนาับเฮ็ดก็บวมีมงอยู่นเนาะโดยกอยู่โดยโดยกะเฮ็ดเองเบิกมีก็มีตะปูกนมีเงินมีคำกับก็อบเ่าเบิกเฮามัดออ ขันมีเงินชื่อตะปูนี่เจ้าชื่อตะปูตอกเอาบ่เออมีตับชัยอันนี้แล้วอันนี้คือคือเจ้ามัดเอาหมดเลยนี่เออมัดหมดเลยอ๋อใช่ตอกมัดเอาหมดเลยเนาะกันยามพันตกนี่คือรวมแห้งนี่โอ้ไปหมดเลยเออกันหักอันนี้ไปหมดเลยมีตะกันมีตะปูนี่ เอาร้า็เร็่ดเลยเห็ดเฉียบแทนเอาเชือกไม่บกเนาะใส้ติวใส้ติวไมมจักจักแล้วก็เห็ดเป็นตอกมัดเอาพี่น้องแต่ว่าใส้เป็นติวนีชีบทอนโยคันแบบนี้นีชีบชิบบทนเป็นไหนแบบโอ้ยบทอนบทอนแบบนี้เนาะกานแบบนี้นี่ทนเนาะแบบนี้นี่ทอนโยพี่น้องเไง เขากินกับมันเขากินกัะเบนอะไรโดยเรียกกระเบนได้ไปบัดนี้เนาะได้ไปข้างกรบนก็มีเขากินเขากินกระเบนแล้วเมียเดมเมียสิบวปาอีบวกใช่ชิบวสิบวหายกับเมียอีบวกใช่เวลาหายเป็นยังกับเมียคือว่าเมียว่าตอนนั้นมาคันเพรมีเขากินแ่บ ป้ากับัวารูบอกโอ้ยน้องจีปะได้ชอยกันหาแต่ว่ามือเลยนะน้องโดยบ่มีเขายังไลยเที่ยวแต่ปะาโดยอ้าวไปปะอยู่เพียวเฮาใต้อ่เอออยู่นำการก็เห็ดก็ให้ให้เห็ดเถือนอยู่นำการก็เอิดใจอยู่นานแล้วลูกลูกว่ได้ไปหาเห็ดเบี้ยบว่าฉลุนี่ ở đây bay đi cũng thế nhiều này nhưng nói như nó nhưng nói cái này nhiều chiếc pì là đủ ôi chặt nè, anh nhiều chiếc pì là đủ đủ chưa này hả chiếc pì บับบ,บจือครับวัจือชาไช่อ,อ8ปีคือแปดปีสั่งแล้วยำมยำพุดเขาเป็นกิดยำพุดเขาเอนอนี่มาพุดเขานี่ผู้นั้นเป็นผู้ยิ่งบ่ผู้นั้นเ <โด S 2> ออเยอะคือผู้ชายเนาะ <โด S 2> หน้าตาคือผู้ผู้ชายหน้าตาคือกันบ่เลยลูกเพิ่นพี่น้อนคือกันบัดสิคนเลยโอ้แกมื่หัวจักได้ดินดินนี่ก็เจ้าคอเพิ่นอยู่เนาะตูวเนาะเออเฮาวคออยู่ดินนี่ก็อยู่ชัดชื่อได้อยู่อย่างตั้งเฮือนก็คักๆตัวอยู่บ่ได้กับอะไ้คือเก่าคือเก่าอ่ือ ดินดนีน่มันเป็นดินมันเป็นดินมันเป็นดินดัดดินดวงบอยู่หม่องนินหรือว่าดินของคนในบ้านคนบ้านนี่เออเพราะเพราะว่ามันอยู่ติดกับทางนะอย่ามาเพิ่นแทะออกมานีละมันอยู่ติดกับทางนะบา้านคออยู่ซืซ่อนะด,ออดินคนในบ้านนี่เนาะ ก็เ่าวอยู่คนหายอยู่มีเบิ้บักเฮาปลูกกล้วยเพิ่นหายปลูกกล้วยเพิ่นหายเพ่อาผ่านี่อจกตัดหัวเอาผ้าจกตัดหัวเจ้าปลูกกล้วยชื่อเอาปลูกกล้วยใช่ไหยเอาไปเอาเจ้าปูกหัวผิดแบบนี้เอาเขายามหายจะปลูกเายาก ไอยากไปกินนี่้ยเนาะไปกินนี่เออู่มีกระดิ่อยู่นี่เขาปุบ้านนี้ป่าเห่าตังเลือกันเจ้ามีเหาคือใครเหาอยากษ์นี้เห่ามีกระดิ่อยู่หน่อยเห่าเราเออมีหมุงอยู่ปลูกกล้วยชั้นนี้เพิ่นกระสิีห้าเพิ่นสิฟันด้วเออเหาย้อมกับมันเหาอยู่นี่มีกระดิ่อยู่ ก็จะเป็นต้องยอมให้เพิ่นห้อยให้เพิ่นด่าเนาะอ่านั้นเอายามอ่านี่เมียเฮาเคยแต่เฮานี่นี่พุ่นอยู่บ้านนาชิงพูดอยู่กับเฮานี่เฮาอยากไปเฮาเคยอยู่บ้านนี้เนอะในดินอยู่บ้านเมียเจ้าโบมีป้ใช่มีตัวอเออแต่ว่าเจ้าโบอยากไปอยากไป จะเคยอยู่บ้านนี่แต่ไปอยากไปอยากอยู่นี้เนาะโอ้ดูดูแล้วมีอะไรใหมันนี่แต่ว่าเจะไปอยักไบอยากไปอยู่บ้านนี้ดูดูดูอยู่อยู่พุ่นหะมีดินอยู่จีูีไก่ปะไก่ปะ บานน้างอนาทีขึ้นทางเมืองนองขึ้นทางเมืองนองพ่อ,อเออเมียเขาคนคนเมืองนองบอกออเมียจากคนเมืองนองเอาไปชูได้เอาบ่มีเงินบ่มีขับเออเอาไปชูมันโดยเอาเจ้าไปชูแต่เจ้าคือพาเมียมาอยู่พี่คือคืออยู่น้วเมียคืออยู่บ้านเมียครัอยู่ย <S <S <Cell ular> บ้านนั่นก็พอมันตายแล้วเาอยู่บาด้ แม่มันก็ตายพอมันก็ตายเออเออเออเฮาวกาอยู่กับเฮาเด้วยก็เลยชวนเมียม,มาอยู่พี่แบบนี้ด้ยเออเมียลูกเพิ่นตายไปเลยก็เลยชวนเมียมาอยู่บัดดินดอนตอนอ้นหยาอยู่พุน่น่นพัจะเป็นผู้เบิ่งผู้ดูแลซะดินดอนตอนอ้นหยาของเมียเจ้านะจัอออเอพราะว่าเพิ่นเพิ่นมีอายบ่ แต่ว่าขันกลับไปยูพุ่นกับพิ่นกับยูคือเก้าเนาะโอ้ยแต่ว่าเจ้าแบบว่าอยากกับเอออยากเอาอยากกั๊บแบบนี้เฮาอยู่กตะคกับครูกับคุนั่นน,น,น,น้อยบ้านบ้านเกิดเจ้าไหนยู่นี่เลยบ่บ้านเกิดเฮาอยู่พุ่นบ้านบับเอ้ยพุ่นเฮาเกิดเฮาเกิดในปีชงผัดเนีย่ยแด็ดเต้ ัจกันเนี่ยเฮ็ดได้ได้คือจังหวัดได้ง่ายมามาอยู่หมองนี้ยาดิอ่ายาเตโพนน้ำเชื้อลายน้ำเชื้อลายอันนี้เป็นดินของอ้ายเป็นของดินญาติจ้าบ่เอ้ยเอ้ยน้องเอ้ยนางงกันเป็นดินเอ้ยน้องเอ้ยเอ้ยนางเอ้ยนางเชื่อนะในคณะมนี พอมันนัมนันเจ้าคิดดูดูนี่เป็นเจ้ายัาเฮิต on เฮาเฮือนนี่เฮาไปคอนำหรือเจ้าทาอยู่นี่ครับไปคอนำกัอันก็เจ้าคลองติดนี่ไปอยู่นี่ล <mm> เลยองรถงั้น พอเอากระไ้บ่โดยค่าข่าเงินกัแล้วม,มันเป็นเอื้อน้องกันเพิ่นว่าได้แบ่งดินให้เจ้าอยู่วะชะโดยบะมีเอื้อน้องเอื้อน้องทำได้ยันยันบ้าไปว่าเอื้อน้องกันแหละแบ่ง,เ,งเป็นพูด <food S 1> ของพ่อของแม่ให้กันบ่มีบ่ชะเอาับ พอเอากระได้บานอือายกระได้บานปดดิดินเจ้าอยู่บ้านนั่นบ่มีวะใช่ได้เก่าอินเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ่มีบ่มีเออมัดอ่อบ่เห็ดมันเห็ดนั่นแล้วน้อยบ่มีน่าด้วยด้ยเฮ้ยด้วเพื่อนกะมีแต่ใส่ตอกมัดเอาเนาะโดย ฉันได้เงินก็จะไปซื้อเลกตะปูวัดมาต,มาตอกเนาะโดยอ่ามีแต่ว่าขอเชียวเงินให้เจ้าแล้วไปซื้อเอาเลกตะปูแล้วตูว้ละโดยซื้อเอาเลกตะปูมาใบตอกละโดยอ่าอันนี้ก็ลูกชาวบ่านี่ลูกชาวเออลูกเฮานี่ชั้นนี่เฮาเกิดใต่บ้านบอกเออชั้นนี่อ่าสี่คนอ่าคนเนาะ แล้เอาส่อะตู่เด้อเออนี่ไปซื้อตะปูยังคณะไปดิหน่อยไปไหนได้ตามนี้เออซะโทน่ะนี่ผู้ผู้น้อยนี่ก็แม่นบ่นี่บ่แม่นบ่แม่นเออไปมดนี้ก็ไปทํางานแอยู่ได้อยู่นําเจ้า4คนแลให้ให้ให้ท่านมอไปเียงอีกคนนึง คนนึงอะไรใ<ม>หญ่ๆก็ไปอยู่กับพอ่อเฮือนพ่อชัยไปทางไฮ<ม>ผูผ้ผู้นั่นผู้นั่นไปแต่ไปอยู่พุ่นบ่เอออยู่กับพ่อชัยไป,ไปทางให้แต่ว่ามามานอนเพิ่นก็มานอนอยู่นี้โดยแต่ว่าเพิ่นชวนไปเฮ็ดเบียงน้ำโดยเพิน่นชวนไปเฮ็ดเบียยเฮ็ดไฮน้ำเนาะโดย,โดย อ๋อใช่โอเคทั้งคอยกับปะเด้อเด้อบันนี้เด้อเดี๋ยวสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่เด้อตู้เด้อดอยสบายดีเด้อดอยดอยโอ้แดดพี่น้องเลยเมื่อนี้กแดดเปี้ยงเปี้ยงฮอตเนาะเมื่อนี้กได้เข้ามาหาทั้งประตูเพื่อนพี่น้องเลยทางนี้ก็เป็นเพื่อนของเพื่อนพี่น้องเลย ใหายมาอยู่นี่บันเพราะว่าดังนั่นชื่อมากไปขายไส้นี่พี่น้องเลยขายไส้นี่ไปแปลงโทรศัพท์ให้เขาเนาะให้เพราะว่าดุเพิ่นเฮ็ดโทรศัพท์เขาแตกเนาะเฮ็ดดุเฮ็ดโทรศัพท์เขาแตกก็ตาเป็นต้องขายหย่าพี่น้องเลยจังกิขายเฮือนหรือไม่มีผู้ชื่อเราเพิ่นขายหย่าแหละพี่น้องเลยขายหย่า ทางในบา้านทางสาวานเพิ่นก็นได้ซื้อเอาหญ้าไปมุงเห็ดคอกเบ้ ae, เพิ่นนะพี่น้องไงกับเพิ่นก็นได้ซื้อเพื่อนขายไปสองแซนบนด้วยทรายนี่แหละเนาะพี่น้องไงก็ได้จำเป็นต้องขายเป็นหนี้พี่น้องไงขายเฮื่อนขายซานใช่หนี้เนาะพี่น้องไงเอาเสนอพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบอไดก็จะได้ขอจบคลิปลง ไม่เพียงซัมนี่กันเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีเบอรสุขูสุขคนเนาะที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจทางซ่องมาลาพาลุยเนาะพี่น้องถ้าบอไลเบา้าอีย่างบอถือบอต้องบอจบบองามกันต้องขอโทษขออภัยนผ่พ่อแม่พี่น้องและ FC. เอฟซีเบิร์สุขูสุขคนเนาะและที่สำคัญคือพ่อแม่พี่น้องและ FC เอฟซีเบิร์สุขูสุขคนเนาะ เขามาเบิ่งคลิปเลยบุคคาบโคษนาเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบุญขอบคุณไดลายเนาะสำหรับคลิปนี้ทั้งบัวไล่กับขอโตโจบคลิปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อเนาะไปะพี่น้อง